สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับแม่หมีงีวิว จ้าวันนี้นะแม่หมีก็จะมานี่เลยโกรกผมนะเองหรือย้อมผมนะใช้โกรกผมนี่รู้เลยว่าคนแถวไหนอ่ะอันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Mise En Scene นะคะจะเป็นแบบ Bubble Foam นะแม่เลือกสี Sahara Rose ของเจนนี่มาเพราะว่าตอนที่จิ้มมาเนี่ยสีนี้มัน flash sale อยู่นะลดราคามาแม่ได้มาในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะก็คือความตั้งใจแรกเนี่ยก็อยากจะมาโกกผมดูว่าเฮ้ยผมที่เราแบบงอกเยอะขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะดู นี่อันนี้คือผม ผมจริงๆไม่อิงนิยายนะ ผมงอกเนี่ยมันจะติดหรือเปล่ามันจะกินไหม ผมไม่ได้กัดเลยเนี่ย โกกออกมาแล้วมันจะได้ประมาณไหนนะคะอันนี้ก็คือผมมันหน่อยเพราะว่าแม่ไม่ได้สระนะตั้งใจว่าไม่สระเพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าจะโกกผมก็คืออย่าเพิ่งสระผมเพราะว่า หนังศีรษะเราอาจจะแบบเออระคายเคืองได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยอะ ตั้งใจสุดๆวันนี้นี่ให้ดูผม ให้ดูชัดๆถึงความงอกนะทุกคน เห็นไหม อ่ะ โอเคดูกันพอประมาณถ้ายังไงก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ตามมา
A few moments later.
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็คือแม่หมีก็ไปล้างผมแล้วก็ เป่าผมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาโชว์กันเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมว่าตรงนี้แสงเข้ามันก็จะมีเป็นประกายสีชมพูอมม่วงนะทุกคนนี่ แล้วเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆตรงที่ผมงอก เป็นไง เห็นไหม เห็นไหม นี่ ให้ดู กินงอกหรือเปล่า อ่ะ มาดูนะ เห็นไหมเนี่ย เห็นชัด น่าจะเห็นชัดนะ มาดู นี่ เป็นยังไงกันบ้างคะ นี่ โอเค ก็คือส่วนตัวคือชอบเลยนะ เพราะว่าพื้นผมเราจริงๆอ่ะมันดำมาก ก็คือไม่ได้ทำสีไม่ได้อะไรแบบมันนานมาก แม้แต่หงอกเราก็ยังไม่โกกเลยทุกคน ก็คือโทรมแล้วก็แก่มาก <laughs> ก็ พอล้างเสร็จอะไรเงี้ย อันเนี้ยเราล้างแบบ ไม่ใช้แชมพูเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้มีแชมพูแบบสำหรับคนทำสีผมที่บ้านเราก็แบบเออล้างน้ำเปล่าแล้วก็นวดด้วย conditioner ที่เขาให้มาแล้วก็มีนี่นะคะ เป็น Mise En Scene เป็นเซรั่ม จริงๆใส่ไปละครั้งหนึ่งตอน ผมหมาดๆนะ ตัวนี้ก็ดีนะทุกคนเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ใช้ดี ผมนุ่มเลย นี่ ใช้นิดเดียว แล้วก็แม่จะชอบใช้แค่ปลายผม เป็นไง สวยไหม เดี๋ยวเราไปดูแสงนอกบ้านกันดีกว่าว่าถ้ามันแบบเออ อยู่ outdoor อะสีผมมันจะเป็นยังไงนะคะ ตามมา อันนี้จริงๆคือด้วยความที่โฟมมันอะ กล่องหนึ่งก็คือทำได้เยอะนะทุกคนของแม่ก็คือทำได้ทั้งหัวแล้วมันเหลือไง พี่เคสอะโกกผมอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้คือก่อนที่จะมาทำปลายอย่างเงี้ยโกกมากี่รอบแล้วนะคะ
อันนี้คือรวมกับผมก็เป็นครั้งที่สี่
เออ รวมกับผมก็เป็นครั้งที่สี่แล้วก็จะได้ประมาณนี้แล้วคือสีเหมือนในกล่องเลยอันเนี้ย เนาะ
ใช่
สวยนะ กินดีมากกินไวมาก สีเหมือนในกล่องเลย อันไหนมาดูผมพี่ลีสิ
นี่
เป็นไงบ้าง
มันเป็นประกายอ่ะ
นะ
ใช่
หงอกเป็นไงบ้างคะ
หงอกก็ เหมือนกับมันกบได้แค่บางเส้นอ่ะ
อืม เพราะว่าจริงๆผมหงอกมันเป็นเลยที่แบบ
ใช่
ยากนะ
แต่ว่าโดยรวมก็โอเคค่ะ
ดีกว่าไม่ทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ก็เป็นแบบแปลกใหม่ดีเพราะมันก็ประกาย
เออ ดูเด็กลงไหม เฮ้ยก็ดูเด็กลงหลายปีอยู่นะ
เด็กลง
นี่ก็จะประมาณนี้แหละ
จะแบบม่วงๆแดงๆนิดนึงนะคะ
ใช่ นี่ อันนี้เป่าเฉยๆนะ ไม่ได้ ไม่ได้หนีบผมไม่ได้อะไร โอ้ยฝนจะตก <laughs> เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องขอตัว จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็คือนี่เลย Mise En Scene กินงอกได้กินงอกได้ไหม <laughs> ประมาณนี้นะจ๊ะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย